TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปชมฝรั่งหนุ่มที่ชื่อว่า Duncan Robertson พาเที่ยวชมวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เมืองพิมายกันนะคะ ดันแคนโรเบิร์ตสันได้เดินทางไปเยี่ยมพ่อแม่ของภรรยาของเขาที่เมืองพิมาย ที่นั่นเขาได้พบกับความอบอุ่นของวิถีชีวิตในหมู่บ้านตามแบบฉบับชนบทของประเทศไทย และคลิปที่เขาได้ทำออกมานั้นก็ดูอบอุ่นใจ และยังได้แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยแท้ที่ดีงามอีกด้วย คลิปนี้ดันแคนได้เผยแพร่ผ่านทางช่อง YouTube ของเขาตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก และจนถึงตอนนี้ก็มีการรับชมไปแล้วเกือบๆ แปดแสน วิว ดันแคนเปิดคลิปของเขาด้วยการถ่ายให้เห็นบรรยากาศของตลาดในวันที่ฝนตก พร้อมกับบอกว่าคนไทยมีภูมิต้านทานที่ดี เพราะถึงแม้ว่าฝนจะตกมากแค่ไหน แต่ก็ยังสามารถเปิดให้ธุรกิจดำเนินไปได้ตามปกติ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เขารู้สึกชื่นชมในความมุ่งมั่นเพื่อประกอบอาชีพของคนไทยเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาก็พาเดินชมบรรยากาศของตลาด และมาหยุดที่ร้านขายกาแฟโบราณ เพื่อนั่งจิบกาแฟสักแก้ว จากนั้นเขาก็พาเดินจ่ายตลาดเพื่อซื้อของต่างๆ พร้อมกับบรรยายให้ข้อมูลเชิงลึกสำหรับของที่เขาได้ซื้อ เรียกได้ว่าหาข้อมูลมาได้แน่นมาก หลังจากจ่ายตลาดเสร็จ ดันแคนก็พาตัดฉากมาที่บ้านของแฟนของเขา ถ่ายให้เห็นบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองของคนในครอบครัว ซึ่งเขาได้บอกโดยว่าที่นี่เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่มากที่สุดในแง่ของจิตใจ หลังจากนั้นเขาก็ได้ถ่ายให้เห็นบรรยากาศของหมู่บ้าน ถ่ายให้เห็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายของคนในหมู่บ้าน รวมถึงพาไปชมขั้นตอนการทำเส้นขนมจีนด้วย ทีเด็ดคือคุณแม่ของแฟนของเขานั้นได้เผยเคล็ดลับการต้มไข่เป็ดให้เขาได้เห็นอีกด้วย คลิปนี้ดันแคนถ่ายทำและตัดต่อได้สวยงามทีเดียว และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ส่วนความคิดเห็นของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมอิจฉาคุณจริงๆ ที่นั่นคือสวรรค์ชัดๆ ครอบครัวที่สวยงาม ผู้คนที่น่ารัก และหมู่บ้านที่ยอดเยี่ยม ยังจะมีอะไรอีกบ้างที่ทุกคนต้องการในชีวิตนี้ และเห็นได้ชัดว่าคุณเป็นที่รักและเคารพของคนที่นั่น คุณทำได้ดีมาก คลิปของคุณก็ยอดเยี่ยม ผมรอที่จะได้เห็นมันให้มากกว่านี้อยู่นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบวิธีที่คุณบรรยาย และวิธีที่คุณแสดงให้เห็นถึงความงามของที่นี่ และที่นี่ก็น่ายกย่องจริงๆ มันช่างเป็นหมู่บ้านในชนบทที่สวยงามจริงๆ คลิปของคุณยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยไปที่พิมายในช่วงงานเทศกาล ที่นั่นเป็นเมืองเล็กๆที่สวยงาม และมีวัดเขมรที่เก่าแก่อยู่มากมาย ผู้คนก็เรียบง่ายและใจดีมาก ผมยังเก็บของที่ระลึกจากที่นั่นเอาไว้เลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรักวิดีโอแบบนี้ มันดูไม่เฟก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบที่ได้เห็นชีวิตในแบบที่เรียบง่ายตามหมู่บ้าน ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่านแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ รักเลย ผมมาเที่ยวประเทศไทยและพิมายเป็นครั้งแรกในชีวิต ในช่วงเดือนธันวาคม ใช่ มันเป็นประสบการณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจและเปิดหูเปิดตาของผมได้อย่างยอดเยี่ยม ผมเดินทางไปที่พิมายเพื่อเยี่ยมเพื่อนสาวคนใหม่ ที่ผมได้คุยทางออนไลน์เมื่อต้นปี สองพันสิบหก ผมตกหลุมรักทันที ที่นั่นช่างเป็นสถานที่ที่น่ารักมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมรักวิถีชีวิตตามหมู่บ้านของเมืองไทย มันเหมือนกับสายน้ำที่ไหลช้าๆ และก็ดูเงียบสงบมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ช่างเป็นหมู่บ้านที่สวยงาม และดูเงียบสงบดีจัง ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยใช้ชีวิตเรียบง่าย คนไทยงดงามจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยทำงานอยู่ในเมืองไทย และผมก็รักวัฒนธรรมและชีวิตที่เรียบง่ายของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะคะ การเล่าเรื่องของคุณน่ารักและยอดเยี่ยมมาก คุณทำให้เห็นภาพที่สวยงาม และก็ยังให้ข้อมูลเชิงลึกในรูปแบบของชีวิตที่แตกต่างออกไปอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมภาวนาว่าผมจะต้องมาเที่ยวที่ประเทศไทยให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตของผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคลั่งไคล้ประเทศไทยมาก รอให้โควิด สิบเก้า คลี่คลายก่อนเถอะนะ แล้วเจอกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมของประเทศที่สวยงาม ขอบคุณมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมวางแผนที่จะไปเที่ยวประเทศไทย และตอนนี้ก็ได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับวัฒนธรรมของพวกเขาผ่านทาง YouTube ผมเป็นคนที่ชอบคนในชนบทมากกว่าไปนั่งอยู่ตามบาร์ คลิปของคุณดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา อาหารนำพาให้ผู้คนมารวมตัวกัน ผมชอบมันมาก ขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณได้แชร์ไว้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม และก็เป็นประเทศที่ฉันรักมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็ชอบไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกัน แต่ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีสีสัน และผู้คนก็เป็นกันเองมาก ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ผมรักประเทศไทยและผู้คนที่นั่น อาหารของพวกเขาดีที่สุดในโลก ผมอยากกินทุกอย่างจริงๆ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ